สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ จะมาสักรูป ปลาคราฟและดอกบัวนะครับ ผมก็จะมีฝาดำนะครับดำร้อนแล้วก็ ฝาน้ำนะครับผม แล้วเราก็มาเริ่มกันเลย นี่ผมติดแบบไว้แล้วนะครับผม ติดแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็มาลงมือสักกันเลยครับ อย่าลืมทา น้ำมันพืชหรือวาสลีนก่อนทุกครั้งนะครับเพราะว่า เวลาที่เราสักลงไปแล้วมันจะเช็ดออกยากนะครับ นี่ผมก็ได้ใช้น้ำมันพืชนะครับ มันก็จะเช็ดออกง่ายนะครับเวลาทำงานจะได้ดูสะอาดสะอาดด้วยนะครับผม ผมก็จะค่อยๆล่างไปนะครับ ไปเรื่อยๆครับ แล้วเข็มที่ผมใช้เป็นเข็มเบอร์ 14 RL นะครับ ตอนแรกผมว่าผมจะใช้เบอร์ 5 RL แล้วทีนี้ ผมก็ดูแบบแล้ว มันน่าจะเส้นเล็กแต่ว่าผมชอบเส้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ ผมก็เลยจัด 14 RL ไปเลยครับ ก็แล้วแต่ถนัดแล้วแต่สะดวกนะครับผม แต่รูปภาพก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ แต่ก็ไซส์เบอร์ 14 RL ได้ ผมก็ ใส่ไปเลยครับนี่ครับความหนาความเข้มของ เส้นนะครับที่ผมสักก็จะเข้มประมาณนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับก็ฝึกไปพร้อมกันกับผมได้นะครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับผม นี่ผมขอปรับเร็วหน่อยนะครับผมเพราะว่า ใช้เวลา นานนะครับ ผมก็เลยจะ ตัดต่อให้ เร็วขึ้นนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ ดูนะครับ ก็ ดูกันไปยาวได้นะครับผม ก็เดินเส้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเช็ดนะครับ ให้ดูสะอาดไว้นะครับ ก็ พี่ๆท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ EP ต่อไปนะครับ จะมาลง สีลงเงาตรงไหนก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยว EP นี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ